สปินงานหน้าดินเบอร์ใหญ่ๆนะเบอร์ สามพันห้าร้อย นะครับของค่าย DAIWA นะครับเป็น JOINUS เบอร์ สามพันห้าร้อย นะครับ spool โลหะนะครับสีทองนะครับตัวรอกสภาพสวยนะครับสภาพสวย นะครับมาดูมาชมกันนะ นะครับเฟซบุ๊กเพจรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับนี่นะครับ JOINUS เบอร์ สามพันห้าร้อย นะครับเบอร์ใหญ่งานหน้าดิน นะครับ รอกสวยๆนะครับ มีร่องรอยบ้างนะครับ ขึ้นคันบ้างเล็กน้อยนะครับนี่นะครับ ผลิตตัวนี้เป็น Daiwa เวียดนามนะครับนะผลิตเวียดนามนะครับ Daiwa เวียดนามนะครับ นะครับ เบอร์ สามพันห้าร้อย ใหญ่ๆนะครับนี่เพจยังสวยๆเลยนะครับเพจ แขนโรเตอร์ นะครับ นะครับ นะแขนสามารถสับซ้ายขวาได้นะครับเป็นแกนเสียบคลายสกรูฝั่งนี้นะครับเนี่ยฝั่งซ้ายขวาได้ นะครับแขนยังสวยๆนะครับนอก นะครับน้ำมันน้ำมันให้ลื่นปี๊ดนะครับนี่ นะครับ roller นะครับหมุนทำงานนะครับปกติ นะครับ นะครับ นะคลิกเสียงดังดี นะครับ ลูก spool นะครับ ลูก spool ยังสวยงามอยู่นะตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับนะคมชัดเจนนะครับสวยงาม คมชัดนะครับ นี่เป็น shape spool เอ บี เอส ด้วยนะเป็น shape เอ บี เอส spool นะครับ นะครับขอบ spool ด้านล่างนะครับไม่มีน้ำทะเลกัดก่อนนะครับไม่มีเอ็นปิดนะครับเปิดโชว์นะครับให้นานาได้ดูได้เลือกได้พิจารณากันนะครับนะขอบคอ spool นะครับนะ นะเปิดโชว์เปิดเอ็นโชว์นะครับนะ นะครับให้ดูข้างใน spool นะครับไม่มีร่องรอยน้ำกัดนะนะครับก็มีร่องรอยประปรายเล็กๆน้อยๆแหละนะครับนะนิดๆนะขี้ฝุ่นต่างๆนะครับ นะครับฝาแดกนะแบบมีเสียงนะแดกเบรกนะครับ นะครับ ครับโอเคนะครับระบบเบรกนะครับปกตินะครับ โอเคนะครับ หมุนเลื่อนดีนะหมุนเลื่อนดีนะครับเบอร์สามพันนะครับหมุนเลื่อนดี นะครับล็อกหลังแข็งแรงนะครับหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับเปิด แล้วเดินนะครับหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับนะ นะครับล็อกหลังนะครับใต้โรเตอร์ตรงนี้ นะครับถอยหลังนะครับปกตินะครับเดินหน้านะครับโอเค ลื่นๆดีนะครับนะ สายหน้าดิน นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ Facebook Page รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับจากผมนะปีชานะครับมีรอกหลากหลายสไตล์มาให้นานาได้เลือกได้ดูได้ชมนะครับเปิดประมูลกันเหมือนเดิมนะครับนะ